สวัสดีค่ะคุณยอด ดิฉัน หรรษา
สวัสดีครับ คุณหรรษา
เราจะเริ่มออกอากาศกันใน 2 1 อรุณสวัสดิ์ค่ะคุณผู้ชม คุณกำลังชม ommiim YouTube Channel กับฉัน หรรษา ในรายการ บริหารคนบริหารใจกันเหมือนเดิมนะคะ และวันนี้เราก็มีแขกรับเชิญ คุณยอดนักธุรกิจหนุ่ม ผู้ประสบความสำเร็จอย่างสูง ในธุรกิจขายส่งอุปกรณ์กีฬาทั่วประเทศ อรุณสวัสดิ์ค่ะคุณยอด
อรุณสวัสดิ์ครับ คุณหรรษา
และวันนี้นะคะ เราก็จะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับธุรกิจของคุณ บอกเราหน่อยค่ะคุณยอดว่าเคล็ดลับที่ทำให้ธุรกิจของคุณประสบความสำเร็จคืออะไร
กิจการของผมเติบโตอย่างรวดเร็วและมั่นคง เพราะความไว้วางใจจากลูกค้าและทีมขายที่ปรับปรุงการทำงานร่วมกันตลอดเวลาครับ
ฟังดูก็ธรรมดาทั่วไปนี่คะ ได้ใจลูกค้าผ่านทีมขายที่แข็งแกร่ง ทำยังไงทีมขายถึงทำงานร่วมกันได้ดีล่ะคะ
ชัดๆเลยนะครับ หลักสำคัญอยู่ที่การสื่อสารระหว่างหัวหน้าทีมกับทีมงานแต่ละคนที่ชัดเจน ติดตามปรับปรุงสม่ำเสมอ ทำให้ได้ตามเป้าหมายในเวลาที่กำหนด ทำให้ความสัมพันธ์ในการทำงานใกล้ชิด และช่วยเหลือกันแบบถูกคน ถูกเรื่อง ถูกเวลา ผลงานจึงออกมาดีจากทุกๆทีม ตอนนี้พนักงานส่วนใหญ่มีความสุขกับการทำงานมากเลยครับ
อ๋อ ขอดูการทำงานจริงได้ไหมคะ
ได้สิครับ เชิญดูวิดีโอนี้ คุณต้องการที่จะประสบความสำเร็จในการสร้างและบริหารผลงานของทีมใช่ไหมครับ หากคุณใส่ใจลูกน้องดีพอสมควร รู้ว่าลูกน้องเคยเรียนอะไรมาบ้างแล้ว และกำลังจะเรียนอะไรเพิ่มเติมบ้าง รู้ว่าแผนการพัฒนาลูกน้องให้ได้ความสามารถที่เหมาะสมกับตำแหน่งงาน ทั้งแผนระยะสั้นและระยะยาว เป็นอย่างไร รู้จักที่จะให้กำลังใจและโน้มน้าวให้ลูกน้องมีความสุขกับการทำงานให้สำเร็จ รู้จักลักษณะงานและความต้องการของลูกค้า คุณก็จะประสบความสำเร็จในการบริหารผลงานของทีมได้ตามแผน แต่ต้องมีวินัยและตัวช่วยครับ แต่ถ้าหากเป้าหมายของบริษัทมีความซับซ้อนหรือท้าทายมาก คุณจำเป็นต้องมีตัวช่วยครับ คุณก็สามารถกำหนดแผนการทำงานของแผนกของคุณ กระจายเป็นแผนของลูกน้องแต่ละคนได้อย่างชัดเจน แล้วติดตาม ตรวจสอบ ประเมิน ให้คำแนะนำ กำหนดแผนการพัฒนาเพื่อให้บรรลุเป้าหมายของลูกน้องแต่ละคนได้ จากนั้นทำการประเมินผลการปฏิบัติประจำปี ได้อย่างชัดเจน โปร่งใส ตรวจสอบได้ ทำให้การให้ผลตอบแทนมีความยุติธรรม สร้างขวัญกำลังใจให้พนักงานทุกๆคน ซึ่งทั้งหมดนี้ทำสำเร็จได้ด้วย totaralms Team Member Profile รู้จักลูกน้องโดยการกำหนด Plans Profile Bookings Records Appraisals 360 องศา Feedback Goals Require Plan คือการกำหนดแผนการพัฒนาความสามารถในการทำงานให้สำเร็จลุล่วง ทั้งแผนระยะสั้นและระยะยาว ทั้งแบบที่ลูกน้องกำหนดเองและหัวหน้ากำหนดให้ กับลูกน้องแต่ละคนสามารถกำหนดแผนได้ 5 ประเภทคือ 1. โปรแกรมหรือ Job Position Training Roadmap 2. Course เพื่อกำหนด Training Class Seminar OJT E-Learning Meeting ทั้งที่ลูกน้อง Request ขอเรียนเอง หัวหน้าก็กำหนดให้ หรือทาง HR กำหนดให้ 3. Competency เพื่อกำหนดแผนให้ได้ Competency ที่ต้องการตามตำแหน่งงาน หรือตามสังกัดหน่วยงาน 4. KPI Evidence เพื่อกำหนด KPI และหลักฐานต่างๆ ที่ทำให้บรรลุเป้าหมายตาม KPI นั้นๆ 5. Certificate เป็น Job Position Training Roadmap สำหรับตำแหน่งงานที่ต้องได้รับการรับรองจากองค์กรมาตรฐานภายนอก โปรไฟล์คือข้อมูลของพนักงาน และข้อมูลการเรียนทั้งในอดีตและปัจจุบัน Booking Records คือ Past Future Learning Booking และ Record of Learning เพื่อให้คุณรู้ว่าลูกน้องเคยเรียนอะไรมาบ้างแล้วกำลังจะเรียนอะไรเพิ่มเติมบ้าง ต้องไปเรียนวันไหนมีรายละเอียดเนื้อหาการเรียนอย่างไร Appraisals 360 องศา Feedback คือแบบประเมินผลการปฏิบัติการของลูกน้องแต่ละคน และแบบสอบถามผู้ที่ได้รับผลการปฏิบัติงานของลูกน้องแต่ละคน Goals คือ Business Goal ของบริษัทของหน่วยงานของทีม หรือของลูกน้องตามตำแหน่งงาน Require คือหลักสูตรการพัฒนาความสามารถพนักงานตามตำแหน่งงานที่ HR กำหนดไว้ Report ทั้งแบบตารางข้อมูล ตัวเลข กราฟ เป็นข้อมูลต่างๆของลูกน้องแต่ละคนตามสายงานของบริษัท Audience เป็นเครื่องมือการกำหนดกลุ่มตามตำแหน่งงาน ตามแผนกสายงานต่างๆ หรือกลุ่มพิเศษโดยเฉพาะ Badge เป็นเครื่องหมายแสดงความสามารถของพนักงานที่ได้รับรางวัลหรือผลตอบแทน totaralms ยังสามารถช่วยให้คุณบริหารผลงานของทีมด้านอื่นๆ ให้ได้ผลดียิ่งยิ่งขึ้น คุณสามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.totaralms.com
โอ้โห มันสุดยอดอย่างที่คุณเล่ามาจริงๆเลย ฉันคิดถูกไหมคะ ว่าเมื่อลูกน้องแต่ละคนทำอะไรกับใคร อย่างไรเมื่อไหร่ ติดปัญหาตรงไหน ผลเป็นอย่างไร หัวหน้าจะทราบและให้คำแนะนำติชมได้ทันท่วงทีเสมอ และหัวหน้าระดับสูงขึ้นไปก็ได้รับข้อมูล ทั้งข้อมูลสรุปจากหัวหน้าทีม และข้อมูลดิบจากพนักงานแต่ละคน แล้วนำมาประกอบการตัดสินใจด้านธุรกิจอย่างแม่นยำ
ใช่แล้วครับคุณหรรษา
และอย่างนี้ลูกน้องก็เหนื่อยแย่สิคะ
ก็เฉพาะช่วงแรกๆเท่านั้นแหละครับ พอสักพักลูกน้องจะได้รับคำแนะนำและช่วยเหลือจากหัวหน้าและเพื่อนร่วมทีมคนอื่นๆ ก็จะทำให้งานง่ายขึ้นได้ผลดีมากขึ้นครับ
แล้วลูกน้องที่เป็นพนักงานขายจะช่วยให้ลูกค้ามีความสุขได้อย่างไรล่ะคะ
เขาก็เอารายชื่อร้านค้าและชื่อลูกค้ามาอยู่ภายใต้การบริหารทีมของเขาสิครับ ลูกค้าจะมีทั้งร้านขายอุปกรณ์กีฬาตามห้างสรรพสินค้า ตามแหล่งชุมชน และสถานศึกษาต่างๆทั่วประเทศครับ
อ๋อ งั้นเขาก็สร้างแผนการขายสำหรับลูกค้าแต่ละรายไว้ จากนั้นอัปเดตข้อมูลทั้งก่อนและหลังการเข้าพบลูกค้า ทำให้เขาเข้าใจความต้องการที่แท้จริงของลูกค้าได้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ผมนำข้อมูลของทีมขายมาสรุปเป็นกลุ่มลูกค้าเป็นรายวัน รายสัปดาห์ และรายเดือน แรกๆก็ต้องคอยกำกับดูแล แต่เดี๋ยวนี้แค่ดูเฉยๆครับ บริษัทก็สามารถดำเนินการได้เอง โดยที่ผมกำกับเฉพาะนโยบายครับ
แล้วกว่าจะได้ใช้ระบบนี้ยุ่งยากแค่ไหนคะ
ไม่ยุ่งยากครับ คุณเพียงนำรายชื่อและตำแหน่งงานของพนักงาน พร้อมรายชื่อลูกค้าเข้าระบบ เมื่อพนักงานขายเข้าใช้งานระบบ เขาก็เพียงแค่สร้างแผนการขายให้กับลูกค้าแต่ละรายของเขาให้สอดคล้องกับแผนธุรกิจของแผนกของแต่ละคนเอง ส่วนพนักงานฝ่ายอื่นก็สร้างแผนการทำงานของตนเอง ซึ่งแผนการทำงานเหล่านี้จริงๆแล้วพนักงานทุกคนควรจะต้องมีอยู่แล้วนะครับ
ไม่ต้องลงทุนอะไรเพิ่มเติมเลยเหรอคะ
ต้องใช้งานผ่านอินเทอร์เน็ต ดังนั้นควรมีคอมพิวเตอร์ของแผนกให้พนักงานได้ใช้งานกันอย่างน้อย ส่วนผู้บริหารสามารถดูรายงานและให้คำแนะนำหรืออนุมัติบางเรื่องผ่านทางโทรศัพท์มือถือก็ได้ครับ
แล้วมีค่าใช้จ่ายประมาณเท่าไหร่คะ
เฉลี่ย 1,000 บาทต่อพนักงานที่เข้าใช้ระบบ 1 คนต่อปีครับ เช่นบริษัทของผมมีพนักงานทั้งหมด 200 คน มีแผนกผลิต บริหารบุคคล บัญชีการเงิน โลจิสติกส์ และแผนกขาย ผมก็เริ่มจากเฉพาะทีมขายและหัวหน้าแผนก ซึ่งก็ราวๆ 50 คน หรือ 50,000 บาทต่อปี จากนั้นค่อยขยับขยายใช้งานให้ครอบคลุมทั้งบริษัทครับ ค่าใช้จ่ายอื่นๆไม่มีครับ มีแต่ไปลดค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นลงได้อย่างมาก จากการใช้ระบบนี้พนักงานของผมแทบทุกคนมีความสุขกับการทำงานมากครับ ระบบนี้ช่วยให้การทำงานราบรื่นและโปร่งใสมากๆ ผมได้ทำสรุปความต้องการต่างๆของลูกค้าทั้งหมดพร้อมทั้งแสดงการตอบสนองความต้องการเหล่านั้นของเราให้ลูกค้าทราบ ลูกค้าประทับใจมากครับ
ฉันต้องขอบอกว่าประทับใจมากค่ะ ตอนนี้เรามีผู้ชมที่โทรเข้ามาสอบถาม สวัสดีค่ะคุณเดช สอบถามคุณยอดได้เลยค่ะ
สวัสดีครับ ผมอยากทราบว่าผมต้องการขยายสาขาไปที่ CLMV ระบบนี้ช่วยอะไรได้บ้างครับ
ขอบคุณสำหรับคำถามครับคุณเดช เรื่องนี้ทำได้ทันทีครับ เพราะสาขาในต่างประเทศก็เหมือนสาขาในประเทศ เพียงแต่สื่อสารกันเป็นภาษาอังกฤษเป็นหลักครับ เพราะระบบสามารถใช้งานได้ผ่านทางอินเทอร์เน็ต ในกรณีของคุณเดชหากสาขาต่างประเทศ แต่ละสาขามีพนักงานเฉลี่ย 5 คนต่อสาขา ก็มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม 5,000 บาทต่อปี ต่อสาขาเท่านั้นครับ สาขาต่างประเทศจะได้ประโยชน์มากที่มีสรุปผลงานของทีมขายในประเทศมาช่วย ในการตัดสินใจด้านการตลาดและการขายของเขาและสามารถนำข้อมูลต่างๆแชร์ให้ลูกค้าผ่านระบบ ได้สร้างความเชื่อถืออย่างมากให้กับลูกค้าครับ
มีคำแนะนำที่จะทำให้พนักงานขายเนี่ยสามารถอัปเดตข้อมูลได้สม่ำเสมอไหมครับ
โน้มน้าวโดยทำให้เห็นถึงประโยชน์ของตัวเขาเองครับ เริ่มแรกผมให้รางวัลกับทีมที่อัปเดตข้อมูลต่างๆ สม่ำเสมอในระยะเวลา 1 เดือนด้วยการให้ไปทานอาหารหรูๆทั้งทีมเลยครับ ผมให้ทุกเดือนติดกันเป็นเวลา 6 เดือน จากนั้นเปลี่ยนเป็นให้รางวัลทีมที่มีการพัฒนาผลงานได้ดีที่สุดในแต่ละเดือน ผ่านการโหวตจากทุกๆทีม หรือแผนกผมให้อย่างนี้อีก 6 เดือน ได้ผลงานดีมากๆครับ จากนั้นพนักงานจะทำอย่างนี้สม่ำเสมอ โดยไม่ต้องให้รางวัลหรือบังคับให้ทำครับ เพราะแต่ละคนเห็นประโยชน์จากการทำทั้งปีทำให้พวกเขาได้ผลงานที่ดี จึงยินดีทำต่อเนื่องเองครับ
มีตัวอย่างไหมครับ
ทดลองใช้งานได้ที่ competencypower.com/pcaphol ครับ โดยคลิกคำว่าที่นี่ ที่อยู่ในดาวน์โหลด User Box ด้านขวามือ ซึ่งคุณเดชสามารถเลือกใช้ Username ตามตำแหน่งงานที่ต้องการเข้าไปใช้งานในระบบได้ และมีวิดีโอแนะนำการใช้งานอยู่ด้านซ้ายมือครับ
ขอบคุณคุณยอดมากนะครับ
ดิฉันก็เช่นกันค่ะ และตอนนี้เวลาของเราก็หมดลงแล้ว และที่อยู่กับเราตรงนี้ก็คือคุณยอดกับการพูดคุยถึงเคล็ดลับในการประสบความสำเร็จของเขา ดิฉันหรรษาและคุณยอด วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ